ออกปั่นวันแรกในรอบหลายเดือน ยางรั่ว
รั่วเลย
<laughs> ออกปั่นวันแรกในรอบหลายเดือน ยางรั่ว
รั่วเลย
<laughs>
ดวงดี
ได้เศร้ามีแหง
โอ้แม่นว่างว่างแผนกีแท้เลยเว้ยถ้ามีแห่งไง
ว่างแผน
เออต้องเป็นแผนแน่นอนเนี่ยเนี่ย
<laughs>
ต้องต้องเป็นแผนแนวอ้อมแน่นอนแน่เลย
เริ่มเมื่อยแล้วเด้
เออเริ่มเมื่อยแล้วว่างว่างมือเลยนะ
ยังยังคือยัง
โอ้
เอาบ่ได้เมื่อยเอา
ต้นตัวละบาดเนี่ย
ของไปของไป
อย่างนี้ดอก
นครสิได้ซื้อน้ำแล้วนี่จังนี่ได้สูบลมบ่
อือ
รวดเร็วทันใจ
ยอดที่สุด
เอานี่อัน
โอ้ย
ปลาเด้เนาะ ปลาตัวนี้ปลามาสิปลามาครับ
ครับผม เดี๋ยวต้องให้เพื่อนเป่าลมสงบกันมันจะหาเรื่องดัน โอ้นี่เจอแล้ว รูเบลอเลย
โอ้ยมาร่มเลย
หนามแน่นอนต้องต้องเป็นลวดหรืออะไรสักอย่าง
อ่า ตัวยังไง
นี่
เจ็ดสอง
เลขที่ออกเอาเลขที่ออก
สองสอง เลขที่ออกอ่ะนี่
สองเมตรสองเมตร
หกสองสองหกสองสอง
อ่า โอเคครับผมเจอจุดแล้ว
ไม่ต้องหนักสิปูดนอบัดนี้
เป็นแผนของอ้อมนะแบบว่าถ้าบ่ไหวแล้วสิอันแบบว่าหาแนวมาแทงล้อนะ
เมื่อยเมื่อย
มือไว้แห้ง
มันเมื่อย
ปั๊บโหลด
น้ำอยู่ใส่กับขี้ไปใส่นะ
ครับ
เออ
ครับ
ก็ได้อัพลงมาอีกเลย
โอเคเอ้า
มันเป็นแผน
มีมีกาวครับเพิ่นได้มีกาว
แน่
โอ้เก่า
กาว
เก่า
ผู้ใดดมดูดู
เก่าเมื่ออาชีพเลยครับฮะ
อันนั้นขาวเปียกอันนั้นขาวเปียก
เก่าเมื่ออาชีพเลยเนี่ย
แน่นอนแน่
ย่าหมดแจ้งกันเนาะ
มันยามมันเมื่อย
พวกมาบ่เป็นหยัง
ตอนนี้ละแนวไม่แห้ง
ตัวนี้เนี่ยมีแห้ง
เวลาเมื่อยก็ได้บ่ได้ดม
ร้อยใส่กับยาดมปั๊บเลย
บ่บ่ทันได้สั่งมาใหม่หลอดหน่อยมันเบิด กาวหลอดหน่อย
สร้างนี่หลงนี่บ่ได้เลยนี่หนีเลยนี่ หลงกาวเลย
เป็นหยังหนอนน้ำลายเหนียวอยู่เนาะสุดเนาะ
โดนไล่โดนไล่ตุ้ยพอจะมีอยู่ครับผม
เดี๋ยวมางัด กินหอมแม่งได้นี่เป็นย่ามปลารถไปหาแต่ดังเฝ้า
ไม่ยาป่ามัน กาวขาดโต้กาวโต๊ะกับป๋องไปเลย นี่เล็กหน่อยดมกาว
สุดยอดดี
ด้วยแล้วใส่ดังก่อนนะคะจะได้ปั่นเร็ว
นั่นเนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยอยู่ท่าน
ว่ามันจะปั้น
ไปพ่อเด็กน้อยดมกาวอยู่โอ้ย
มันได้ทุก
ว่ามันเข้าเศร้ากันเหรอเตี๋ยมันนะ
นี่ได้กับตัวตัวเราใช้มือละหมุน
เอ้ยแต่ว่า
เพิ่นดมเพิ่นพักกัน ผู้ใดไม่หลาก็ใส่ถุงใส่ถุงกบแกบ ครอบจมูก
ยังมีครับยังมียังพอมีอยู่เขาก็ว่า
<laughs> มันหอม
อ่า
มันหอม
ทำลายประสาทมากมาย
เขาเรียกว่าของอย่างไรวะ
บ้า
โอ้ยของดีราคาถูกว่าท่านว่าครับ ยี่สิบบาทเมาได้ทั้งวงว่า
เป่าแล้วไม่แห้งเลย
บ่ดมเขานำ
ครับ
<laughs>
กาวบูดหรือนี่มันเป็นเป็นหยัง
เลยครับ
กาวบูดบ่คือเป็นเหม็น
มันกินเลย
จังว่าล่ะครับนี่
ๆเป็นโรคคนเป่า
ต้องเอาถูมือแล้วก่อนนะเด้อ
โอ้กินคนเป่า <laughs> เกือบเป็นลม
โอ้ นี่แหละผมคือเห็นหลวงพ่อเพิ่นว่าตื่นมายามมื้อเช้าให้พิจารณาลมหายใจเพิ่นว่า
<laughs>
บ่ไหวมันบ่
แม่นความเพิ่นเด้
หลวงพ่อเราออมพิจารณาทุเสาเลย
แม่นครับผมแม่นแม่นความเพิ่นอีหลีเด้จังว่า
คลิปนี้ผู้ส้มยันเป็นหมื่นเด้อ
เดี๋ยวพระเจ้ายี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดหวยหาน้ำก็ท่าขึ้นว่าเหยียบซะเลย
นี่หม้องไหนติ
<laughs> เออ
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอดีกับสิท่านนี่ก็เลยอันนั้น
ไม่หยัง แม่นครับน้ำเป็นสายเลย
หูมันใหญ่นะ เพราะว่าอยู่ในยางใหญ่น่ะมันก็อันนี้
ต้องรีบรีบรีบไปส่ง
ยานปลาตาย
อ่าโอเค
ขอเสียบละ
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่ง
บ่ลองเลยนะ
เบิ่งหรือยังครับ
เอาเลยครับ
น้ำหอมหรือยัง
ลูกบางน้ำ
โอ้
แน่นอนนี่บ่ได้ใส่วีซ่าดูนี่
ไปอีกไปอีกเลย
<chuckles> บ่ได้ปั่นโดดเด้
อ่า
เออ
บ่ได้ใส่วีซ่าดูเลยลงเลย
หวังหวังว่าจะเจอ
เออ
ตรงไหน
เอาเสียนหยาบบ่หึ
ค่ะ ค่ะกำลังเข้า
น้ำลงร้านน้ำ
ก่อนพานางโตไม่วันอยู่ก่อน
อืม
เอิ้นอยู่บ่ได้ยินเนาะความมีฟังเพลงไปนำ
<chuckles>
ม่วนม่วนน้ำเพลง
บ่ปั่นไปด้วยครับก็เป็นเงียบๆเนาะ
มีหนาดิพี่หน่อย ดูตลอดเลยนะ
อืม
แต่เงียบมันเป็นแต่มันเมื่อยตัวเลย
อัน มันบ่ได้ยินเพลงว่านี่ สามอาทิตย์แต่ได้ตั้งหัวมาปั่นบ่มีเพลง
<chuckles>
โอ้ยพี่
ฟัง
เอาแต่
ครับ ตรวจยาวเลยบัด
เหลืองเนี่ยเด้อลูกพี่เอ้ย แม่นแม่น โอ้ยโป่งพอดี
ตัวก็ถือมานำอยู่ยางใหม่
อืม
คันปาบ่ได้อีหลีก็
เปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
จอดซื่อๆก็ยังหัว
มันไปที่ผมก็
เออ
บ่ได้ขี่กับหัวตัวเนาะ
ปุ๊บ
อืม
ได้ยินบ่ล่ะพี่น้อยส่ง
ภูมิใจเธอตุนหัว
อืม
มีผัวเป็นช่าง
อันนี้อันนี้ช่างเสริม
เป็นทุกอย่างเลย
คือคือปรมาจารย์
เดี๋ยวนี้เลยเลย
ทุกอย่าง
ช่าง
<laughs> สุดยอด
โดเรมอน
สุดยอดเลย
เบิดเตียงเลย
กันปั้นบ่ไหวก็เซลไฟสายย่อส่วน ใส่กระเป๋า
กระเป๋าจะมีพอซื้อได้บ่ขอเบียร์ในจักป๋อง
นี่วัตถุแนวครับผม ย่อส่วนเลย
น้าต้น
ครับผม
ขอเบียร์ในป๋องหนึงทั้งกระเป๋าโดราเอมอนจ้ะ
มีเด้อค่ะ
เอ้า
มีเด้อดิ
ไม่ใส่ดิเบียร์บ่
อ่า
เอาแบบเป็นลูกอมเนี่ย
เมาคือกันบ่
เมาคือกัน
มีแต่เก้าแล้วค่ะยังเมา
ใส่หัวเสียไปแล้ว
เอาเจ้าใส่นี่บ่ข่อยเราไปเอาออกมาจากกัน
เอาเก็บเก็บตัวไปนั่นเลยลืมลุกขึ้นปุ๊บปั๊บเลยได้เลย
ไม่